สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ thanaprom 45 แผ่บุญเป็นกุศลสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันที่ 11 นอกจากนี้ยังใช้ทำนายหมายเลขสุดท้ายของบัตรประชาชนได้ด้วย การทำนายนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดรวมไปถึงลัคนาราศีเกิดของแต่ละท่าน ซึ่งอาจมีผลแตกต่างกันไปบ้าง โดยการทำนายหรือแนะนำจะมีทั้งข้อดีข้อเสียตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก ที่จะนับวันใหม่ในเวลา 6 โมงเช้าคือพระอาทิตย์ขึ้น เรื่อยไปจนถึงตี 5:59 นาทีจะนับเป็นวันเดียวกันครับ คนที่เกิดวันที่ 11 โดยทั่วไปมีความรู้สติปัญญาดี มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนมีความสามารถโดดเด่น ชอบชื่อเสียงความเด่นดัง ทำอะไรต้องให้เป็นที่จดจำของคนทั่วไป ใจร้อนทำอะไรอยากให้ได้ดังใจ เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างถือตัวหยิ่งทะนง รักเกียรติยศชื่อเสียงศักดิ์ศรีของตนเองเป็นที่สุด มีความทะเยอทะยานปรารถนาความสำเร็จก้าวหน้าในชีวิตสูง มั่นใจในตนเองสูงเข้าขั้นดื้อรั้น เอาตัวเองเป็นใหญ่ ชอบชัยชนะไม่ชอบความพ่ายแพ้ หรือเป็นรองใคร เป็นพวกชอบความสมบูรณ์แบบ หากผิดหวังจะเสียใจท้อใจรุนแรงถึงขั้นรับไม่ได้ ภายนอกจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตนเองเข้มแข็ง แต่แท้จริงแล้วภายในอ่อนไหวมาก บุคลิกซับซ้อน เดาใจยาก ความที่เป็นคนใจร้อนจะทำให้ขาดสติ ขาดความระมัดระวังรอบคอบ ทำอะไรมักทำได้ดีตอนต้น แต่ระหว่างกลางหรือท้ายที่สุดแล้วมักล้มเหลว หรือล้มเลิกเพราะความสับสน ความไม่หนักแน่นของความคิดและจิตใจ คนวันที่ 11 เป็นคนเจ้าอารมณ์ โกรธง่ายหายเร็ว ขี้ใจน้อย เอาแต่ใจตนเอง จึงเป็นคนที่ต้องการให้คนอื่นตามใจเอาใจตนเองเป็นพิเศษ เป็นคนซื่อตรง จริงใจจริงจัง ตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม และไม่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมคดโกง หรือเอาชนะใคร ชอบต่อสู้แข่งขันตรงๆด้วยความรู้ความสามารถของตนเอง คนวันที่ 11 มีหมายเลข1 2 ตัวเคียงคู่กัน ซึ่งเลข1คือดาวพระอาทิตย์เคียงคู่และประทะกัน2ดวง ส่งผลให้เป็นคนใจร้อนมาก บุคลิกซับซ้อนขัดแย้งในตนเองสูงพอสมควร บางคนภายในแข็งแกร่งแต่แสดงออกภายนอกนุ่มนวล แต่โดยมากแล้วจะเป็นคนที่แสดงออกภายนอกแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยวมั่นคง หยิ่งทะนงตน แต่ภายในแฝงความเมตตานุ่มนวลอยู่ ทำให้เดาใจยาก เอาใจยาก มักชอบซ่อนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดบุคลิกลักษณะที่แท้จริงของตนเองไว้ภายใน ไม่เผยให้ใครเห็น ทำให้คนอื่นอ่านใจยาก ไม่สามารถทายใจได้ง่ายๆ เป็นคนเมื่อมั่นใจทุ่มเททำอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่งั้นไม่ยอม แม้จะต้องใช้วิธีที่สุดโต่ง ไม่ประนีประนอมเลยก็ตาม เป็นคนชอบชัยชนะ ต้องเป็นที่หนึ่งเหนือใคร เป็นคนที่มีสติปัญญามีความรู้ความสามารถเฉลียวฉลาดอย่างมาก ไม่ชอบง้อหรือพึ่งพาความช่วยเหลือจากใคร เมื่อรับปากทำสิ่งใดกับใครไว้ ต้องทำให้สำเร็จ ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเสียสัจจะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก ทั้งอยากมีชื่อเสียง อยากเด่นอยากดัง อยากเป็นผู้นำผู้มีอำนาจ และเมื่อมีอำนาจแล้วหลายคนมีแนวโน้มที่จะใช้อำนาจแบบเผด็จการครับ คนวันที่ 11 จึงเป็นที่กล่าวขาน เป็นเป้าของความสนใจทั้งทางด้านการชื่นชม และด้านของการเป็นที่หมั่นไส้อิจฉาริษยาของคนอื่น ที่รู้สึกว่าพ่ายแพ้ เสียหน้า เสียรู้ เสียความนิยมชมชอบให้แก่คนวันที่ 11 จึงเกิดศัตรูได้ง่าย ซึ่งบางคนที่เกิดวันที่ 11 อาจจะไม่ได้มองว่าคนอื่นเป็นศัตรู เพราะตัวเองก็เพียงแค่ทำหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถของตนเองเท่านั้น แต่คนอื่นอาจมองว่าคุณเป็นศัตรูที่ต้องโค่นล้มให้ได้ครับ แต่ก็ใช่ว่าใครคิดอยากจะล้มหรือเอาชนะคนวันที่ 11 แล้วจะทำได้ง่ายๆนะครับ ระวังจะโดนคนวันที่ 11 ตอบโต้อย่างเจ็บแสบแสนสาหัสครับ คนวันที่ 11 เป็นคนที่มีความโดดเด่นทั้งด้านความรู้ความสามารถ หน้าที่การงาน ฐานะการเงินที่ร่ำรวยมั่นคง มีความเป็นผู้นำใจกว้างใจใหญ่ ชอบช่วยเหลือผู้คน หลายคนถึงกับเอาเกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงของตนเองเป็นประกันด้วย จึงทำให้มีคนมากหน้าหลายตา หลายระดับหลายชนชั้นเข้ามาขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำปรึกษา แต่ต้องระวังด้วย เพราะชะตามักถูกคนทรยศหักหลัง หลอกลวงนำเอาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้ จะช่วยเหลือใครคิดให้ดี คิดให้รอบคอบ ให้สมเหตุสมผล สมควรแก่การช่วยเหลือ มองให้ไกลด้วยว่าช่วยเหลือไปแล้วจะไม่นำปัญหาความเดือดร้อนกลับมาสู่ตนเองได้ครับ เพราะคนวันที่ 11 บางคนถึงกับล่มจมตกต่ำ เพราะเอาเกียรติยศชื่อเสียงของตนเองไปค้ำประกันช่วยเหลือคนอื่นนี่แหละครับ เกียรติยศชื่อเสียงกว่าจะสร้างสมขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ต้องรักษาไว้ให้ดีครับ คนวันที่ 11 ให้คุณสังเกตให้ดีครับ เลข 1 2 ตัวมีนัยยะว่าเป็นการประทะต่อสู้กันเอง เพราะดาวอาทิตย์คู่กับดาวอาทิตย์ไม่ได้เป็นมิตรเท่าที่ควรนะครับ แต่กลับจะทำให้คุณมีปัญหาที่ต้องต่อสู้ขัดแย้ง มีศัตรูที่มีอำนาจ มี power มีบารมี มีตำแหน่งฐานะที่พอๆกัน หรือยิ่งใหญ่กว่าคุณ ยิ่งคุณต้องการขึ้นสูง ต้องการชัยชนะความสำเร็จมากๆ ศัตรูคู่แข่งของคุณก็ยิ่งเป็นตัวระดับท็อปที่มีอำนาจสูงบางทีเหนือกว่าคุณมาก เตรียมพร้อมที่จะสู้รบปรบมือกับคุณอยู่ครับ ชีวิตของคนวันที่ 11 อาจต้องต่อสู้กับผู้มีอำนาจ ฉะนั้นจะทำการสิ่งใดที่ต้องต่อสู้แข่งขันให้วางแผนให้ดี มีสติรอบคอบ อย่าใจร้อนวู่วาม และเตรียมทางหนีทีไล่ให้ดีครับ และอีกนัยยะหนึ่ง เลขหนึ่งคู่กับเลขหนึ่งหมายถึงคุณอาจจะมีมิตรหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดที่มีความรู้ความสามารถฐานะความเป็นอยู่ที่สูงระดับเดียวกันกับคุณ หรือระดับที่สูงกว่า เรียกได้ว่าร้อนเจอร้อน มีแต่จะทำให้ไฟลุกโหมเผาผลาญด้วยกันทั้งสองฝ่ายได้ นานวันเข้า มิตรหรือคนใกล้ชิด คนร่วมงานมักกลายเป็นศัตรูคู่แข่ง ชิงดีชิงเด่นต่อสู้ห้ำหั่นกันเองครับ ฉะนั้นอาจารย์ขอแนะนำว่า อย่าคบหาแต่เฉพาะกับคนระดับสูง ให้คบหาและทำดีกับคนระดับที่ต่ำกว่าตัวเองเอาไว้บ้าง เพื่อเป็นผู้ช่วยหรือบริวารที่จริงใจต่อคุณให้เยอะ จะได้เป็นกองหนุนคอยค้ำคอยพยุงและผลักดันให้คุณไม่ล้ม และพบกับชัยชนะจนประสบความสำเร็จได้ครับ คนวันที่ 11 จะเป็นคนที่ถ้าเบื่อหรือไม่ชอบอะไรก็ทิ้งหรือเดินหนีได้ทันที โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่างๆ ออกแนวเอาตัวเองเป็นใหญ่ ซึ่งจะส่งผลเสียหลายอย่างตามมา ทั้งต่อตัวเองและสังคมคนรอบตัว คนวันที่ 11 คุณต่อสู้ฟันฝ่าสิ่งต่างๆ นานาไปสู่ความสำเร็จได้ แต่ให้ระวังว่าจะสู้ความรุ่มร้อนรุนแรงของตนเองไม่ได้ ทุกอย่างจะพังเพราะความใจร้อน และขาดสตินี่แหละครับ คนวันที่ 11 ต้องระวังเพราะชีวิตเปรียบดังมีพระอาทิตย์สองดวงมาปะทะกัน ชีวิตจะมีอุปสรรคใหญ่ ศัตรูคู่แข่งที่มีพลังอำนาจพอๆกันหรือใหญ่กว่า มาทำให้ชีวิตของคุณพังล่มจมได้ ชะตาชีวิตคนวันที่ 11 มักพลิกผัน มีจุดหักรุนแรงฉับพลันได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องตั้งสติให้ดีอย่าใจร้อนวู่วาม ถ้ามีวี่แววว่าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ย่อยยับ ก็ให้ลดความร้อนในใจ ความทะนงหลงตนลง อย่าแข็งขืนให้โอนอ่อนผ่อนปรนลงบ้าง ถอยมาตั้งหลักเอาตัวรอดไว้ก่อน แล้วรอเวลาฟื้นตัวใหม่จะเป็นทางออกที่ดีกว่าที่จะสู้จนตัวตาย แล้วไม่สามารถพลิกฟื้นอะไรได้อีกเลย แต่ถึงอย่างไรคนวันที่ 11 ก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ต่อให้ชีวิตพลิกผันมีจุดเปลี่ยนให้ล้มเหลวล่มจมขนาดไหน ก็จะต่อสู้พลิกฟื้นตั้งตัวกลับมาใหม่จนได้ พลิกสถานการณ์ฐานะชีวิตความเป็นอยู่ให้กลับมาดีดังเดิม หรือดียิ่งกว่าเดิมได้ แต่ต้องเตือนสติตนเองไว้เสมอ อย่าให้สถานการณ์พลิกผันกลับไปเลวร้าย เพราะขาดสติใจร้อนอีกครับ เพราะคนวันที่ 11 มักถูกผลักให้ต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานที่ยากๆ โปรเจกต์ใหญ่สำคัญๆที่คนอื่นทำไม่ได้ หรืองานที่มีความเสี่ยงสูง หรืองานที่เป็นข้อพิพาทขัดแย้งรุนแรง ต้องไปเป็นคนกลางแก้ปัญหาความขัดแย้งของแต่ละฝ่าย ปัญหาการเงิน ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาที่อาจมีคนขอให้คุณไปกู้ยืมเงินหรือค้ำประกันต่างๆให้ หรืออะไรที่เป็นปัญหาเดือดร้อนของคนอื่น หรือของหน่วยงานขององค์กรมาให้ทำให้ช่วยเหลือ แก้ไข เพราะเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถฐานะความเป็นอยู่ทางสังคม ความบุกตะลุยสู้งานของคุณครับ และจุดนี้ให้ระวังต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะบางคนตั้งใจจะเอาปัญหาใหญ่เอาเรื่องเดือดร้อนมาให้แก่คุณ เพื่อหวังกลั่นแกล้ง หรือแทงข้างหลังทำให้คุณเกิดความผิดพลาด ล้มเหลวจนต้องพบกับความพินาศตกต่ำได้ครับ คนวันที่ 11 แม้จะเป็นคนใจร้อน เวลาโกรธแสดงอารมณ์รุนแรงเอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนห่วงใยชอบช่วยเหลือโอบอ้อมคนอื่น โอบอุ้มครอบครัวพ่อแม่คู่ครอง ลูกหลานญาติพี่น้อง คนสนิทใกล้ชิด หรือบริวารที่สนิทไปเสียทุกเรื่อง ทุกสิ่งที่ทำที่ต่อสู้ทำงานหนัก หรือสร้างฐานะชีวิตความเป็นอยู่ให้มั่นคง ก็เพื่อที่จะช่วยเหลือโอบอุ้มคนอื่นให้อยู่อย่างสุขสบาย อยู่ดีกินดีโดยไว เพราะเลข 11 คือเลข 1 ซ้อนกัน กำหนดให้มีความเป็นผู้นำที่ต้องรับผิดชอบสูง ต้องนำพาคนอื่นไปสู่ความมั่นคง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แม้ตนเองจะต้องลำบาก คนวันที่ 11 หลายครั้งที่คิดถึงคนอื่นก่อนตนเอง เพื่อแสดงศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำครับ ชีวิตคนวันที่ 11 บางคนเกิดมาในชาติตระกูลที่ร่ำรวย มีความสุขสบาย มีบริวารคอยรับใช้ช่วยเหลือ มีความรู้การศึกษาดี อยากได้อะไรก็ง่ายไปหมด นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณเกิดมามีชะตาราศีที่ดี มาช่วยหนุนในชะตา แต่คนวันที่ 11 ส่วนมากกว่าจะร่ำรวย กว่าจะเป็นเจ้าคนนายคน ได้เป็นเจ้าของกิจการ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีรายได้ดีมั่งคั่ง ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอย่างหนัก ต้องเผชิญกับการแข่งขัน ความขัดแย้ง คนกลั่นแกล้ง ทรยศหักหลัง เจอเล่ห์เหลี่ยมของคน เจอคนที่กีดกันความสำเร็จ เจอเรื่องแย่ๆ ความขัดแย้งฟ้องร้อง อิจฉาริษยาไม่จริงใจสารพัด กว่าจะพบความสำเร็จทุกอย่างล้วนพึ่งพาความรู้ความสามารถสติปัญญาความคิดของตนเอง ต้องผ่านความเหนื่อยยาก ทั้งกายทั้งใจ ทั้งใช้สติปัญญาความคิดความอ่านวางแผนชีวิตอย่างหนัก ไม่ใช่ว่าจะรอโชควาสนาช่วยหรือมีโชควาสนาดีมาตั้งแต่เกิดครับ แต่คนวันที่ 11 ที่เกิดมาโชคดีมีวาสนาร่ำรวยสุขสบายมาตั้งแต่เด็ก ก็อย่าประมาทชะล่าใจครับ เพราะดวงอาทิตย์สองดวงจะผลักดันให้คุณมีแล้วอยากมีอีก มีฐานะดีแล้วก็ต้องมีเพิ่มพูนให้มั่งคั่ง ต้องรักษาไว้ให้มั่นคงต่อไปจะตกต่ำไม่ได้ นั่นเป็นเพราะความรับผิดชอบ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของวงตระกูล ที่คุณจะต้องกลายเป็นผู้แบกรับ และรับผิดชอบไปตลอดไม่ให้ตกต่ำเพราะตัวคุณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายมากเช่นกันครับ คนวันที่ 11 เป็นคนที่มีอุดมการณ์ในชีวิตสูง รักเกียรติยศศักดิ์ศรี จะไม่ชอบคดโกงรังแกใคร หลอกลวงใครหรือใช้เส้นสายขอความช่วยเหลือ หรือยืมมือคนอื่นมาใช้ เพื่อความสำเร็จทางหน้าที่การงาน จะชอบใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาแรงกายแรงใจของตนเอง ฟันฝ่าไต่ขึ้นไปสู่ความสำเร็จ เพื่อไม่ให้ใครครหาได้ แต่คนวันที่ 11 หลายคนที่มีอำนาจบารมี มีฐานะความเป็นอยู่ระดับสูง เป็นผู้บริหารหรือผู้นำกลับจะมีแนวโน้มที่ใช้อำนาจแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จ รวมอำนาจไว้ที่ตนเองเป็นจุดเดียว อาจจะมีบางครั้งที่ใช้อำนาจของตนเองเข้าไปแทรกแซงต่อรอง บังคับ ควบคุม เพื่อรักษาฐานะของตนเองไว้ให้อยู่ตลอดไปครับ ยิ่งมีอำนาจยิ่งต้องต่อสู้อย่างหนัก บางครั้งถึงขั้นเหยียบคู่ต่อสู้ให้ล่มจมดับดิ้นไป เพื่อให้ตนเองยืนเป็นที่หนึ่งบนจุดสูงสุดครับ คนวันที่ 11 ที่มีอุปนิสัยเป็นผู้นำสูง จะชอบออกหน้ารับแทน หรือต่อสู้เพื่อคนในครอบครัว บริวาร คนรักนับถือ คนสนิท หรือหน่วยงานองค์กรที่ตนเองรับผิดชอบดูแลอยู่ ใครไปสร้างปัญหาเดือดร้อนอะไรมา จะต้องเข้าไปดูแลจัดการ แก้ปัญหาที่คนในความรับผิดชอบของตนเองสร้างขึ้นอย่างเต็มที่ ไม่ให้เกิดความเดือดร้อน หรือเสื่อมเสียมาถึงตนเองได้ แต่จะสู้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ถ้าคนในความดูแลรับผิดชอบของตนเองผิดจริง เลวร้ายเหลือทน ก็พร้อมจะลงโทษอย่างหนัก บางคนถึงขั้นตัดขาดออกไปจากความดูแลรับผิดชอบ ตัดขาดไปจากความรักความสนิทสนมไว้ใจของตนเอง ไปแล้วไปลับอย่าได้กลับมาให้เห็นหน้าอีก ยิ่งถ้ามาทำให้ตนเองต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศด้วยแล้ว ยิ่งเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ เป็นคนหยิ่งทะนงหัวแข็ง ไม่ยอมใครง่ายๆ จะยอมอ่อนน้อมอ่อนโยน นอบน้อมให้เฉพาะกับคนที่ตนเองนับถือชื่นชม ยอมรับในคุณค่าหรือผลงาน และเป็นคนที่มีฐานะตำแหน่งที่ใหญ่กว่าเหนือกว่า หรือเป็นผู้อาวุโสที่มีเกียรติในสังคม และยังเป็นคนที่นอบน้อมต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ผู้มีพระคุณด้วยครับ ใครที่ทำให้คนวันที่ 11 หมดความนับถือ หรือโกรธเกลียดขึ้นมา หรือมารังแกอย่างไร้เหตุผล คนวันที่ 11 พร้อมที่จะโจมตี โต้ตอบชนิดที่คนฝ่ายตรงข้ามไม่ทันตั้งตัวได้ แต่โดยมากจะทำไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว ป้องกันเกียรติยศชื่อเสียงของตนเอง ไม่ชอบไปทำร้ายหาเรื่องใครก่อนอย่างไร้เหตุผลครับ คนวันที่ 11 ครับ เนื่องจากว่าคุณเป็นคนจริงจังในทุกสิ่งทำให้มีเรื่องให้ต้องคิดต้องแก้ไขหรือรับผิดชอบมากๆ จึงทำให้เป็นคนที่ต้องใช้สมองความคิดเยอะ จึงให้ระวังว่าจะกลายเป็นคนคิดมาก มีเรื่องให้ต้องคิดหลายเรื่อง จนอาจทำให้เป็นคนจิตวิตก คิดมากว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้จะผ่านไหม ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะดีไหม จะสำเร็จไหม หลายสิ่งหลายอย่างรุมอยู่ในหัวอาจารย์ขอแนะนำว่าให้ลดลงบ้างหน้าที่การงานหลายๆอย่างแบ่งให้คนอื่นไปคิดไปทำบ้างไม่ต้องแบกรับเอามาคิดมารับผิดชอบอยู่คนเดียวเพราะจะทำให้คุณวิตกหลายอย่างจนตัดสินใจผิดพลาดเสียงานเสียการได้เพราะบางครั้งคุณเป็นคนที่ถ้าเบื่อไม่เอาไม่ทำอะไรแล้วจะตัดทิ้งทันทีไม่สนใจใยดีไม่สานต่อมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันยิ่งทำให้เลวร้ายกันไปใหญ่อะไรที่วางมือหรือเอาออกจากหัวสมองความคิดได้ก็เอาออกไปครับแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นไม่เครียดไม่ต้องวิตกกังวลมากครับถ้าพูดถึงด้านการงานคนวันที่11เป็นคนที่ทุ่มเทในการทำงานสุดชีวิตไม่เสร็จไม่เลิกอดหลับอดนอนเหนื่อยยากแค่ไหนก็ทนได้เพื่อผลสำเร็จในอาชีพการงานทุกอย่างต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ผลงานของตนเองต้องดีเลิศต้องเนียบต้องโดดเด่นไม่แพ้ใครบางคนงานต้องมาก่อนทำงานจนไม่ยอมกลับบ้านอยู่กับครอบครัวพี่น้องไม่ออกไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวหรือเพื่อนสนิทบ้างถ้างานไม่เสร็จอย่าหวังว่าจะวางมือจากงานง่ายๆครับแต่ถ้ามองในมุมลึกจริงๆที่เป็นแบบนี้เพราะต้องการสร้างความมั่นคงด้านการเงินตำแหน่งฐานะทางสังคมก็เพื่อดูแลค้ำจุนคนในครอบครัวญาติพี่น้องคนรักคนใกล้ชิดให้มีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีตามมาจริงๆแล้วที่ทำเพื่อตนเองก็ทำเพื่อคนอื่นด้วยครับเพราะคนวันที่11แม้จะเอาแต่ใจตนเองแต่แท้จริงเป็นคนชอบช่วยเหลือโอบอุ้มคนอื่นซึ่งเป็นความภาคภูมิใจว่าตนเองมี power มีอำนาจมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วจะพอใจมากที่ตนเองมีบริวารมากมายที่เชื่อฟังนับถือและจงรักภักดีต่อตนเองครับ คนวันที่11สามารถทำงานเป็นถึงระดับผู้บริหารได้แต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ทุกอย่างที่บริหารเป็นไปตามความคิดสร้างสรรค์ของตนเองหุ้นส่วนหรือลูกน้องหรือผู้ร่วมงานต้องยอมทำตามความคิดจินตนาการของตนเองที่วางไว้ถ้าไม่ทำตามมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งแตกหักรุนแรงและกิจการธุรกิจที่ทำอาจพังอาจล้มเหลวได้ครับ คนวันที่11หลายคนเจ้าอารมณ์น้อยใจเก่งใจร้อนเอาอารมณ์และความคิดของตนเองเป็นใหญ่ดังนั้นจึงทำงานประจำหรือรับราชการที่มีระเบียบกฎเกณฑ์มีรายละเอียดข้อบังคับในการทำงานเยอะจะทนอยู่ไม่ค่อยได้เพราะชอบทำตามใจตัวเองมากกว่าจึงเหมาะที่จะเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการอาชีพอิสระอยากสร้างสรรค์ผลงานหรือทำการแสดงผลงานอะไรก็ได้ตามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของตนเป็นคนที่มีจินตนาการสูงและมีลักษณะเฉพาะตัวสูงคนวันที่11จึงเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้จินตนาการสูงใช้ความคิดสร้างสรรค์ตามอารมณ์ความรู้สึกของตนเองเช่นศิลปินดารานักแสดงนักเขียนนักแต่งเพลงนักดนตรีผู้กำกับละครหรือภาพยนตร์ ครีเอทีฟ content creator งานเกี่ยวกับการไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์หลอดไฟฟ้าค้าขายทองคำหรือเครื่องเงินเป็นแพทย์พยาบาลข้าราชการก็ทำได้แต่ต้องมีใจรักจริงๆนักธุรกิจนักวิทยาศาสตร์ธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กเครื่องจักรเหมืองแร่นักกฎหมายทนายความงานสังคมสงเคราะห์งานเกี่ยวกับมูลนิธิการกุศลเป็นต้นคนวันที่11เหมาะกับงานหรือโปรเจกต์ที่ต้องบุกเบิกฝ่าฟันในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เป็นงานระยะสั้นๆใช้เวลาไม่นานมากนักหรือทำเสร็จจบเป็นงานๆไปจะดีกว่าที่จะทำงานระยะยาวหรืองานประจำหรือทำธุรกิจอะไรที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยสูงสุดแล้วอาจจะขายเอากำไรหรือมอบธุรกิจกิจการนั้นให้แก่ทายาทหรือคนที่เชื่อใจขึ้นรับช่วงต่อแล้วตนเองอาจจะลองบุกเบิกไปทำธุรกิจใหม่ให้สำเร็จร่ำรวยขึ้นมาอีกแต่การจะเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปทำอีกสิ่งหนึ่งนั้นต้องมีสติรอบคอบครับเพราะชะตาชีวิตของคนวันที่11มักประสบความสำเร็จสูงสุดแล้วพลิกผันเจอปัญหาเลวร้ายฉุดกระชากให้ตกต่ำได้บางทีต้องเลือกว่าจะวางมือในจุดที่สำเร็จสูงสุดมีคนยกย่องนับถือหรือจะวางมือเมื่อถึงเวลาล้มเหลวตกต่ำไร้คนรักไร้คนนับถือครับถ้าผิดหวังในชีวิตรุนแรงอาจหมดแรงกายแรงใจจนไม่อยากทำอะไรอีกอาจารย์ขอแนะนำว่าบางครั้งรู้จักลดความทะเยอทะยานลงบ้างลดความหยิ่งทะนงรู้จักปล่อยวางตามสถานการณ์ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์มีสติรอบคอบไม่ว่าจะสานต่องานเก่าหรือบุกเบิกงานใหม่ก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีครับด้านความรักของคนวันที่11ชอบให้คนรักสนิทใกล้ชิดตามใจเอาใจตนเองคอยอยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นคู่คิดให้กำลังใจกันอยู่เสมอแต่ไม่ใช่ว่าให้กำลังใจกันแบบเอาอกเอาใจประจบประแจงนะครับต้องทำด้วยความจริงใจครับจึงจะอยู่เป็นคู่รักกับคนวันที่11ได้และที่สำคัญคือใครที่เป็นคู่รักหรือคนสนิทของคนวันที่11คุณต้องใจเย็นมากๆเตรียมรับมือกับความใจร้อนเจ้าอารมณ์ของคนวันที่11ได้เลยและต้องเป็นคนที่คอยเตือนสติเขาหรือเธอเวลาที่ใจร้อนวู่วามจนขาดสติต้องปลอบประโลมให้กำลังใจหรือดึงสติเขาหรือเธอกลับมาให้ได้ และต้องคอยเป็นหลักให้เขาหรือเธอพักพิงได้เป็นแรงผลักดันให้ต่อสู้กับอุปสรรคหรืออะไรที่ฝืนใจฝืนความรู้สึกนึกคิดที่เขาหรือเธอไม่ชอบแต่จำเป็นต้องทำเพื่อให้ข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เพราะคนวันที่11มีเรื่องให้ขัดใจไม่พอใจอยู่บ่อยๆครับคนที่เป็นแฟนเป็นคู่รักหรือคนสนิทข้างกายของคนวันที่11อาจจะเอาอกเอาใจอ่อนหวานกับเขาหรือเธอได้แต่ไม่ใช่ว่าตามใจเสียทุกเรื่องเรื่องไหนที่จะทำให้คนวันที่11ต้องล้มเหลวหรือเกิดความเสียหายคุณต้องรู้จักเตือนสติเขาหรือเธออย่างนุ่มนวลอ่อนโยนเพื่อให้ข้ามพ้นอุปสรรคไปด้วยกันและครองคู่กันได้ยาวนานครับแต่คนวันที่11หลายคนมักไม่สมหวังในความรักคนรักหรือเพศตรงข้ามหาที่จะอยู่ด้วยกันอย่างจริงใจมั่นคงยาวนานได้ยากเต็มทีระวังจะโดนทิ้งถูกคนรักนอกใจหรือมีมือที่3ทำลายชีวิตคู่ได้ครับควรรอบคอบระมัดระวังกับการคบหาผู้คนอย่าไปตั้งความหวังหรือคาดหวังกับคนอื่นมากนักหลายคนหลายความคิดเห็นหลายคำพูดเกินไปจะทำให้ความคิดของคุณสับสนวุ่นวายคิดมากขาดความมั่นคงในจิตใจของตนเองได้ให้ระวังคนใกล้ตัวจะเป็นศัตรูคิดร้ายปองร้ายคนรอบตัวทรยศหักหลังทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นหาคนช่วยเหลือจริงใจไม่ค่อยได้เพื่อนฝูงญาติมิตรจะนำความเดือดร้อนมาให้ครับคนวันที่11รักใครรักจริงทุ่มเทให้เต็มที่ แต่ถ้าหากถูกคนรักนอกใจหรือมีมือที่3คนวันที่11พร้อมที่จะตัดขาดความสัมพันธ์แม้ในใจลึกๆจะยังรักจะยังผูกพันอยู่แต่เนื่องจากเป็นคนที่ทะนงตนรักศักดิ์ศรีมากเรื่องแบบนี้เหมือนถูกหมิ่นศักดิ์ศรีถูกดูถูกความรักความจริงใจคนวันที่11จะตัดขาดความสัมพันธ์แบบไม่รีรอและไม่มีวันตามง้อขอคืนดีให้เสียศักดิ์ศรีครับเป็นคนเจ็บแล้วจำฝังใจ ด้านการเงินของคนวันที่ 11 เป็นคนไม่ค่อยมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะรอความร่ำรวยจากโชคลาภวาสนานั้นยาก ต้องทำมาหากินเองด้วยความรู้ความสามารถของตนเอง หลายคนอาจทำงานทำธุรกิจการค้าขายแล้วร่ำรวยมาก แต่เมื่อรวยสุดๆแล้วก็มักจะเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ความเดือดร้อนทั้งจากความผิดพลาดของตนเองหรือคนรอบตัว หรือถูกคนรักญาติพี่น้องเพื่อนพ้องบริวาร หลอกลวงคดโกงทรยศหักหลังให้เสียทรัพย์สินเงินทอง และหากสงสารให้ใครยืมเงินหรือไปค้ำประกันเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้ใคร ก็ให้ระวังจะถูกหลอกไม่ได้เงินคืน แถมยังต้องมาคอยชดใช้หนี้สินให้คนอื่น หรือรุนแรงถึงขั้นฟ้องร้องติดคุกติดตารางได้ จะช่วยทางการเงินใครต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากครับ ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองได้ ถ้าปฏิเสธได้ก็ควรรีบปฏิเสธจะปลอดภัยมากกว่าครับ และคนวันที่ 11 ถ้ามีโชคลาภก้อนโต มักเจอทุกขลาภก้อนใหญ่ตามมาทำให้หมดตัวได้ จากหลายสาเหตุที่คาดไม่ถึง อาจารย์ขอแนะนำว่าถ้าได้โชคลาภก้อนใหญ่ ควรแบ่งเงินไปทำบุญต่างๆ พอประมาณ จะทำให้รอดพ้นจากทุกขลาภแล้วผลบุญจะทำให้ยิ่งร่ำรวยขึ้นไปได้ คนวันที่ 11 เป็นคนที่ชะตาร้อนต้องหมั่นทำบุญทำกุศลเยอะๆครับ ทางด้านสุขภาพของคนวันที่ 11 ให้ระวังโรคเกี่ยวกับระบบเลือด เกล็ดเลือด การติดเชื้อในกระแสเลือด หรือได้รับสารพิษ สารเคมี หรือรังสี อาการสารพิษตกค้างในกระแสเลือด ต่อมน้ำเหลือง ธาตุไฟสูง อาการร้อนใน โรคผิวหนังหรือปัญหาผิวหนังเปื่อยพุพอง ระวังไฟไหม้น้ำร้อนลวก โรคเครียด โรคประสาทไมเกรน โรคเกี่ยวกับกระดูก ภูมิคุ้มกันร่างกายทำงานผิดปกติ โรคเกี่ยวกับตับไต และให้ระวังการบาดเจ็บจากการต่อสู้ทำร้ายร่างกายด้วยครับ ผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับมดลูกช่องคลอดเป็นต้น คนวันที่ 11 ที่ประกอบด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลคุณความดี รู้จักพัฒนาตนเองไปในด้านที่ดี รู้จักฝึกสมาธิ จะทำให้เป็นคนรู้จักสงบสติอารมณ์ให้เป็นคนใจเย็นขึ้น ไม่ใจร้อนวู่วาม สติปัญญาความคิดอ่านไตร่ตรอง การแก้ปัญหาต่างๆ อย่างรอบคอบก็จะตามมา จะเป็นคนที่ไม่หยิ่งทะนงหลงตน ไม่เอาแต่ใจตนเองเกินไป ไม่เอาตนเองเป็นใหญ่ มีน้ำใจมีความเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น ให้ข้ามพ้นปัญหาอุปสรรคได้ ทำให้เป็นที่รักนิยมชมชอบของคนทั่วไปได้ มีเกียรติยศชื่อเสียงไปในทางที่ดี มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว มั่นคง สามารถอดทนฟันฝ่าอุปสรรคที่หนักหนาสาหัสได้ จนประสบความสำเร็จสูงสุด มีความมั่นคงของฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตความเป็นอยู่ในระดับสูง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ จากความรู้ความสามารถน้ำพักน้ำแรงของตนเองโดยแท้ ความรักชีวิตคู่ครอบครัวก็สมัครสมานสามัคคี เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ดี จะเป็นคนที่รักและเอาใจใส่เพื่อนฝูง พวกพ้องบริวารเป็นอย่างดี แต่ก็เป็นคนรักความยุติธรรม ถูกต้องตรงไปตรงมา ผิดว่าตามผิด ถูกว่าตามถูก ไม่เห็นแก่พวกพ้องที่กระทำผิด ที่นำความเดือดร้อนเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่ตนเอง จะทำหรือรับฟังคำแนะนำชักจูงจากใครอย่างมีสติรอบคอบ เป็นคนที่วางแผนเป้าหมายในชีวิตทุกเรื่องทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนคนที่เกิดวันที่ 11 ที่ไม่รู้จักพัฒนาตนเองไปสู่ด้านที่ดี ไม่สร้างบุญกุศลบุญบารมีคุณงามความดี ไม่รู้จักฝึกสมาธิควบคุมสติอารมณ์ จะส่งผลให้ชะตาชีวิตความเป็นอยู่ไม่ดี หลงตนหลงอำนาจในทางที่ผิด ความคิดความรู้สึกอารมณ์รุนแรงเกินควบคุม ทำอะไรชอบเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ เป็นคนมีสองบุคลิกที่ขัดแย้งในตนเองสูง เป็นคนลังเลวิตกกังวลตลอด ขาดความมั่นใจ ไม่มีความอดทนที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้สักเรื่อง เพราะเป็นคนสับสนใจร้อนวู่วามมาก จิตใจอ่อนไหวง่าย รวนเรไม่แน่นอน เชื่อคนง่าย ให้ระวังจะถูกคนลากจูงชักนำให้ชีวิตพบกับความล้มเหลวเดือดร้อนเสียหายได้ เป็นคนหัวแข็งไม่ยอมใคร ต้องสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง ปักใจเชื่อหรือหลงไหลสิ่งใดแล้วยากที่จะถอนตัวเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าปักใจเชื่ออะไรผิดๆชีวิตจะพินาศได้ครับ จะเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นใหญ่ และเห็นแก่พวกพ้องเป็นหลักไม่สนใจคนอื่น แม้ว่าตนเองและพวกพ้องจะผิด เป็นคนที่พร้อมจะใช้อำนาจเผด็จการบังคับข่มเหงรังแกคนอื่นทุกเมื่อ จะทำให้มีศัตรูเยอะ มีคนเกลียดชังเยอะ มีชื่อเสียงในด้านชั่วร้ายเลวร้าย เสื่อมเสียชื่อเสียง ชีวิตเผชิญแต่เรื่องร้อนๆ ทั้งทรัพย์สินเงินทอง ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน ชีวิตความเป็นอยู่พังพินาศเพราะใจร้อน ขาดสติขาดความรอบคอบ และดำเนินชีวิตอย่างผิดๆครับ จะทำให้คนรักตีตัวออกห่าง หาคนรักจริงใจคอยดูแลเป็นกำลังใจได้ยาก มีปัญหาแยกทาง หย่าร้าง การเงินก็รักษาไว้ไม่ได้ มีแต่ปัญหาเดือดร้อนด้านการเงิน ขาดสติ ขาดการวางแผนจัดการการเงินที่ดี ใช้เงินสนองอารมณ์ความพอใจของตนเองจนเกินไป และให้ระวังคนใกล้ชิดประจบสอพลอ หลอกลวงคดโกงทรัพย์สินเงินทอง จนหมดเนื้อหมดตัวได้ครับ ทางด้านการทำบุญกุศล เสริมบุญบารมี เสริมโชค เสริมดวงชะตา สำหรับคนที่เกิดวันที่ 11 สำหรับคนเกิดวันที่ 11 อาจารย์ขอแนะนำว่า บุญกุศลในเบื้องต้นที่ควรทำที่สุดคือ ฝึกทำสมาธิภาวนา รู้จักสงบกิเลส สงบจิตใจ สงบอารมณ์ รู้จักปล่อยวาง ลดทิฏฐิมานะ ความหลงตนทะนงตน ดำรงอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี แล้วชีวิตคุณจะสว่างรุ่งโรจน์ ไม่สร้างศัตรู เกิดมิตรที่ดีรอบตัว มีความเจริญ ประสบความสำเร็จ มีชีวิตสงบสุขร่มเย็นครับ นอกจากนี้ควรทำบุญทำกุศลให้แก่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรสักการะบูชา เช่น พระศิวะมหาเทพ พระตรีมูรติ พระพรหม พระวิษณุ พระแม่อุมาเทวี พระสุริยเทพ หรือพระอาทิตย์ เทพนพเคราะห์ทั้ง 9 ท้าวจตุโลกบาลทั้ง 4 พญายมราช พระสยามเทวาธิราช องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม พระอรหันต์จี้กง เทพเจ้ากวนอูเป็นต้น อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาครูอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว และที่ยังมีชีวิตอยู่ พระครูบาอาจารย์ผู้เป็นอริยะทั้งหลาย รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ตามจองล้างจองผลาญ จองกรรมจองเวร ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และไปสู่สุคติด้วยดีครับ เทพเจ้านั้นก็ให้เลือกในสายที่ตนเองนับถือศรัทธา บุญที่ทำอุทิศให้นั้น ให้เลือกทำตามที่เหมาะสมแก่โอกาสและฐานะอัตภาพของตนเอง จะมากหรือน้อยก็ล้วนเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นครับ เช่น บุญสังฆทานถวายพระสงฆ์ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟหรือสิ่งที่ให้แสงสว่าง เททองหล่อพระ บุญกฐินผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนร่วมสร้างวัดวาอาราม โบสถ์วิหาร งดเหล้าของมึนเมาช่วงเข้าพรรษา หรือจะงดตลอดชีวิตได้ยิ่งดี สมทบทุนสร้างสาธารณูปโภค สิ่งอันเป็นสาธารณประโยชน์ทั้งหลาย ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้เจ็บป่วยด้วยโรคภัย ผู้ประสบภัย ผู้ตกทุกข์ได้ยากทั้งหลาย ทำบุญช่วยเหลือหน่วยกู้ชีพกู้ภัย เป็นต้น เมื่อทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์แล้ว จะประสบแต่สิริมงคล โชคดีมั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ได้รับการช่วยเหลือดูแลจากคนรอบตัวเป็นอย่างดี มีชื่อเสียง มีคนนับถือ มีความสงบสุขร่มเย็นตลอดไปครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการแก้เคล็ดเสริมดวงทางเลขศาสตร์ เลขที่ส่งผลดีต่อคนที่เกิดวันที่ 11 หรือเลข 11 ที่สุดคือ เลข 4 เลข 5 เลข 9 เพราะเป็นเลขที่จับคู่เป็นมงคลได้ดีกับเลข 1 หรือเลข 11 นอกจากนี้ควรใช้เลขคู่มงคลที่ดีต่อชีวิต เป็นสิริมงคลต่อชะตา เช่น เลข 14 41 15 51 19 91 29 92 24 42 45 54 59 95 เป็นต้น หรือคุณจะเขียนหรือทำหมายเลขที่ชอบในจำนวนเหล่านี้ หรือหมายเลขมงคลตัวอื่นที่ชอบพกติดตัวติดกระเป๋า หรือสิ่งของที่ใช้เป็นประจำ เพื่อเป็นสิริมงคลก็ทำได้ครับ ที่อาจารย์กล่าวมาทั้งหมดนั้น ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่านได้รู้เกี่ยวกับเลขศาสตร์ จะรู้ทั้งข้อดีข้อเสีย รู้จักระมัดระวังตัว และย้ำเตือนให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสติรอบคอบ ปรับปรุงแก้ไขกำหนดชะตาชีวิตของตัวคุณเอง อย่างมีเป้าหมายไปในทางที่ดีขึ้น และพบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอให้โชคดี ร่ำรวย มีความสุขความเจริญทุกท่านครับ